สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาดู คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ สาเหตุนะครับมีว่า คันนี้นะครับ สตาร์ทติด นะครับก็ ติด ง่ายบ้าง ยากบ้างนะครับเป็นบางครั้งนะครับ แต่ว่า ได้เปลี่ยน ปั๊มติ๊กไปแล้วนะครับก็ยังไม่หายนะครับคราวนี้ นะครับเราได้เช็ค มาที่หัวฉีดนะครับ ก็ รอบต่ำนะครับเดินเบา รอบต่ำเดินเบา เดินเบาได้นะครับแต่ว่ารอบสูงเวลาเราบิดนะครับมันจะ น้ำมันจะออกเป็นหยดไม่เป็นฝอยนะครับ จุดระเบิด ไม่ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ นี่หัวฉีดฉีดอยู่นี่นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนหัวฉีดนะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ท test ดูกันนะครับ อ่าไฟไม่โชว์นะครับ อ่าสตาร์ทติดปกตินะครับ เนี่ย เวลาเร่งนะครับอ่าเร่งดับ นะครับ อ่า เร่งดับเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ก็ จาก การที่ได้เช็คนะครับ ทั้งวาล์วนะครับ กลัววาล์วยันนะครับก็ลองเช็ควาล์วดูก็ ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ปกตินะครับ อ่าแล้วคราวนี้ได้ คือไป แก้ไปทำจากร้านอื่นมานะครับก็ไม่จบนะครับ ก็เลย ยกมานะครับที่นี่นะครับก็ แต่ตอนนี้นะครับรู้อาการแล้วนะครับว่า หัวฉีดเสียแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าเราจะ มาเปลี่ยนหัวฉีดนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับ อ๋อเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยว จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆอยากจะถ่ายต่อเนื่องนะครับคือว่า ถ้า อ่าผม กำลังเปลี่ยนหัวฉีดเนี่ยก็คือไม่มีคนถือกล้องนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ต่อคลิปสองแล้วกันนะครับ โอเคครับ